ครับท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภตั้งแต่เดือน กุมภาพันธ์ไปจนถึงเดือนมีนาคมนั้น ท่านก็จะดูเป็นที่ นับถือหรือว่าจะเจรจาอะไรก็จะดูน่าเชื่อถือได้ ท่านเป็นคนที่มีวาจาซื่อสัตย์พูดจริงทำจริง มีคนรักใคร่มากมาย ท่านที่อยู่ในราศี พฤษภนี้มีดวงชะตาเมื่อก่อนนั้นไม่ค่อยดี อยู่กับที่ ชอบไปทางโน้นชอบไปทางนี้ ชอบออก ท่องเที่ยวหางานทำอยู่ตลอด ท่านที่อยู่ในราศีพฤษภนั้นถ้าท่านเกิดในเวลากลางวันนั้น ในตอนที่ท่านยังเป็นเด็กนั้นท่านก็จะมีอุปสรรคบ้าง แต่พอถึงตอนกลางคนหรือ ตอนชรา ก็จะเป็นคนที่มีสุขภาพ จิตใจที่มีความสุขมาก แต่ถ้าหากว่าท่านเกิดตอนกลางคืน ก็จะมีบุญและมีบารมีมาก จะมีบริวารล้อมหน้าล้อมหลัง ท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภนี้นั้น ถ้าหากว่าท่านเกิดในวันอาทิตย์ ถ้าท่านทำการค้าขายนั้นก็ จะยังขายไม่ค่อยดี ต้องรออีกสักพักหนึ่ง ถ้าหากว่าท่านทำงานเกษตรกร ก็จะได้ดี ถ้าหากว่าท่านทำงานรับราชการ ก็จะพอมีใช้ ถ้าหากว่าท่านเกิดอยู่ หรือว่าท่านเกิดอยู่ในวันจันทร์ ชีวิต จะอุดมสมบูรณ์ถ้าเป็นข้าราชการ ก็จะได้ตำแหน่งที่ดี ถ้าหากว่าท่านทำงานการเกษตรกร ก็จะได้ผลผลิตที่ค่อนข้างจะดี ท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารนั้น ก็จะมีปัญหาในทางจิตใจ จะเป็นคนที่ใจน้อย บางทีกับคนรักก็ไม่ค่อยเข้าใจกัน แต่เงินทองนั้นมีใช้ไม่ขาดมือ ถ้าหากว่าท่านทำงานรับราชการ ก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโต สำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีพฤษภนี้นั้นถ้าหากว่าท่านเกิดอยู่ ในวันพุธกลางวัน ท่านก็จะเป็นคนที่มีอิทธิพล มีลูกน้องมากมาย ใจนักเลงใจถึง ชอบลงทุน สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนนั้น ก็จะมีจิตใจที่ชอบทำบุญมาก ถ้าหากว่าท่านทำ ราชการ ก็จะมีตำแหน่งที่ใหญ่โต ถ้าหากว่า ท่านทำกิจการ ในด้านการค้าขาย ก็จะขายดีมาก สำหรับท่านที่อยู่ในราศีพฤษภนี้ ถ้าหากว่าท่านเกิดอยู่ในวันพฤหัส ชีวิตของท่านก็จะราบรื่น จะทำอะไรก็จะไม่มีอุปสรรคอะไรทั้งนั้น เป็นคนที่ขยันขันแข็งใจดี ชอบทำบุญสุนทาน ต่อมาท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ท่านก็จะเป็นคนที่ใจดี มีแต่เรื่องสุขภาพที่จะไม่ค่อยดี บางครั้งก็จะเจ็บออดๆแอดแอด ถ้าหากว่าท่านรับราชการ ก็จะมีตำแหน่งที่ดี มีคนรักใคร่ มากมาย ถ้าหากว่าท่านค้าขาย ท่านก็จะรุ่งเรือง สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ในราศีพฤษภนี้นั้น จะเป็นคนที่ใจร้อน แต่พูดจริงทำจริง ชอบเอาแต่ใจตัวเอง ถ้าหากว่าค้าขาย ท่านก็จะขายดี มีเงินมีทอง มีใช้ไม่ขาดมือ และมีบริวารมากมาย ที่ทำนายมานี้นั้นสำหรับท่าน ที่อยู่ในราศีพฤษภเท่านั้น ถ้าท่านมีอายุ สามสิบ ถึง หกสิบ ท่านจะเป็นผู้นำ จะเป็นคนที่ดี มีคนยกย่อง ให้เกียรตินับหน้าถือตา ถ้ารับราชการก็จะได้เลื่อนตำแหน่ง ถ้าหากว่าท่าน ทำหน้าที่ค้าขายก็จะขายดิบขายดี ถ้าหากว่าท่านทำเกษตรกร ก็จะได้เป็นผู้นำชุมชน ถ้าเป็นพระภิกษุก็จะได้เลื่อนสมณศักดิ์ ได้ดิบได้ดีขึ้นไปอีก ทั้งหมดนี้ ก็เป็นการทำนายของชาวราศีพฤษภเท่านั้น ดวงของท่านนั้นจะอยู่ ในเกณฑ์ที่ดี ต่อจากนี้ไปก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภ จะมีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ จะมีคนเข้ามาหาท่านบ่อยครั้ง ก็ขอให้ท่านฟังกันแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ในคลิปของเรานี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนนี้ ท่านสามารถฟังคลิปของเรานี้ได้ ชาวราศีมีนช่วงนี้ดวงชะตาของท่านนั้น จะเป็นอย่างไรกันบ้าง จะดวงดีหรือมีโชคมีลาภหรือไม่ สำหรับการงานการเงินจะติดขัดไหม ถ้ามีติดขัดหรือมีปัญหาจริงๆ ท่านก็จะแก้ไขได้หรือไม่ คลิปนี้เรามีคำตอบให้ท่าน ได้รับรู้กันและได้แก้ไขกันได้ เรามาเริ่มกันที่ราศีมีนในช่วงนี้ การงานของท่านนั้น จะเป็นอย่างไร รู้สึกว่าช่วงนี้จะคล่องตัวดีกว่าเมื่อสองสามเดือนที่ผ่านมา การติดต่ออะไรนั้นก็จะราบรื่น ไม่ติดขัดเหมือนเมื่อช่วงก่อนโน้น ปัญหาที่ผ่านมา จะได้รับการแก้ไข จะมี ผลงานที่โดดเด่นและจะมีคนนิยมยกย่องในช่วงนี้ จะมีคนเข้ามา จ้างงานเพิ่มมากขึ้น ถ้าท่านทำการค้าขาย ก็ขอให้ขยันทำต่อไป เพราะว่าในช่วงนี้ จะขายดี จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนกันอย่างมากมายในช่วงนี้ ชาวราศีมีนในช่วงนี้จะมีการเดินทางบ่อยครั้ง ในด้านของการงานและในเรื่องส่วนตัว เรื่อง ของท่าน ถ้าหากว่าท่านไปพูดจาอะไรกับใครก็ต้องใช้ดุลยพินิจให้ดี เกี่ยวกับการงานของท่านนั้นในช่วงนี้ ท่านที่อยู่ในราศีมีน สำหรับในด้านการเงินในช่วงนี้ ท่านจะมีรายรับเพิ่มขึ้น บางท่านนั้นอาจจะ คิดว่า ไม่ได้ก็กลับได้ ท่านอาจจะได้เงินพิเศษ จากการที่ท่านทำงานประจำหรือ อาจจะมีงานอื่นๆ เข้ามาให้ท่าน ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นอีกมากมาย และอาจจะมีเงิน เข้ามาหาท่านอีก สำหรับเงินที่ท่านรอคอยอยู่นั้น ก็จะได้เสริมมาอีกทาง ชาวราศีมีนในช่วงของเดือน กุมภาพันธ์นี้จะมีโอกาสจะได้เงินเก่าๆ เงินเดิมๆที่ท่านเคยทำมาหรือว่า เงินที่ท่านสะสมไว้ ก็จะได้ เพิ่มขึ้นในช่วงนี้ โดยภาพรวมในด้านของการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะผ่อนหรือจะชำระอะไรก็ได้ ท่านอยากจะซื้ออะไรก็จะได้ซื้อ เพราะถือว่าในด้านการเงินของท่านนั้น อยู่ในเกณฑ์ดี แต่ก็ต้องคอยระวังอาจจะมี คน จะเข้ามาหาผลประโยชน์จากท่าน หากว่ามีคนเข้ามาชวนท่านไปลงทุนอะไร ถ้าเราไม่มีความรู้ ก็อย่าไปร่วมลงทุนอะไรกับเขา เราอย่าไปหลงเชื่อเขามากนักสำหรับชาวราศีมีนในช่วงนี้ ในช่วงของเดือน กุมภาพันธ์นั้นก็พยายามอย่าให้ใครขอหยิบขอยืมเงินในช่วงนี้ ถ้าให้เขาไปแล้ว เราก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้เงินนั้นกลับคืนมา เราต้องสงสารตัวของเราเองก่อน ในช่วงนี้ รายจ่ายของเรานั้นก็จะมีอยู่มาก รายจ่ายที่เราไม่รู้ล่วงหน้า จะมีเข้ามา จะมีรายการจ่ายในครอบครัว บุตรหลานหรืออาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้ รายจ่ายที่มีเข้ามานั้นบางครั้งเราก็ไม่อยากจะจ่าย แต่ท่านก็ปฏิเสธไม่ได้ ต้องจ่าย ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และอีกอย่างหนึ่ง ของใช้ภายในบ้าน อาจจะพังหรือเสียหายกันได้ เราก็ต้องไปซื้อมา เปลี่ยนใหม่ โดยภาพรวมนั้นท่านก็จะมีกินมีใช้ ถ้าท่านจะช่วยเหลือใคร ก็ต้องมีสติกันสักหน่อย ในด้านความรักในช่วงของเดือน กุมภาพันธ์นี้นั้น จะมีคนเข้ามาพูดคุยถ้าท่านยังเป็นหนุ่มหรือว่ายังเป็นสาว อาจจะเป็นเนื้อคู่ก็เป็นไปได้ สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขมากขึ้น ทั้งหมดนี้ท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ว่าการเงินการงานโชคลาภ ความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านนั้นจงโชคดีมีความสุข ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ท่านติดตาม ขอให้ท่านมีความสุขและแข็งแรงทุกๆท่าน อายุยืนยาวตลอดไป ฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ เรามีคลิปใหม่อีก จะได้มาลงให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปครับ